อาการเวียนหัวนั้นเกิดขึ้นได้กับคนทุกวัย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่อาจพบได้บ่อย และมักจะฟื้นตัวได้ช้ากว่าวัยหนุ่มสาว นอกจากนี้การเวียนหัวในผู้สูงอายุอาจมีสาเหตุที่เกิดจากโรคร่วมด้วยหลายอย่าง จึงจำเป็นต้องอธิบายอาการให้แพทย์ได้ทราบอย่างละเอียด เพื่อที่จะสามารถรักษาได้อย่างแม่นยำครับ ซึ่งในวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับโรคที่อาจเป็นสาเหตุให้เกิดอาการเวียนหัวในผู้สูงอายุกันครับ
ปัญหาของภาวะเวียนหัวในผู้สูงอายุนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็เกิดได้จากโรคหลายๆโรคเลยค่ะ โดยโรคที่เป็นสาเหตุหลักของภาวะเวียนหัวในผู้สูงอายุก็คือโรคตะกอนหินปูนในหูชั้นในเคลื่อนค่ะสำหรับโรคตะกอนหินปูนในหูชั้นในเคลื่อนนะคะ ก็เกิดได้จากหลายๆสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพบได้จากสาเหตุที่เกิดการเสื่อมของหูตามวัยตามอายุที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ตะกอนหินปูนจากเดิมเนี่ยที่มันอยู่ในตำแหน่งดี มันก็เกิดการหลวมแล้วก็หลุดออกจากที่ทำให้เกิดอาการเวียนหัวได้ หรือในผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยอาจจะเกิดตามหลังภาวะศีรษะกระแทก หรือว่าได้รับการกระทบกระเทือนที่บริเวณหูหรือศีรษะ ก็สามารถที่จะทำให้ตะกอนหินปูนที่แต่เดิมเนี่ยอยู่ในที่ดีเนี่ยได้รับแรงกระแทกแล้วหลุดออกจากที่ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับโรคนี้นะคะ เป็นโรคที่ค่อนข้างจะมีความเฉพาะเหมือนกัน เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยผู้สูงอายุหลายท่าน ถ้าเกิดว่ามีอาการวิงเวียนเมื่อพยายามลงตัวลงนอนแล้วเนี่ยก็จะทำให้อาการวิงเวียนดีขึ้น แต่ถ้าเป็นโรคตะกอนในหูชั้นในเคลื่อนเนี่ยก็คือเมื่อผู้สูงอายุขยับศีรษะไปทางด้านซ้ายไปทางด้านขวา หรือจะล้มตัวลงนอน หรือกำลังจะลุกจากเตียงนอน เมื่อมีการขยับตำแหน่งของศีรษะเนี่ยก็จะไปกระตุ้นตะกอนหินปูนให้เกิดการเคลื่อนที่ และจะทำให้มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยจะบอกเลยว่าไม่กล้าที่จะขยับเขยื้อนศีรษะเลย เพราะว่าเมื่อขยับศีรษะแล้วการเวียนหัวมาก แม้แต่ตอนกลางคืนเนี่ยอยากจะนอนก็ไม่สามารถที่จะล้มตัวลงนอนได้ กลายเป็นว่าต้องนอนหนุนหมอนสูง 2-3 ใบ เพื่อที่จะป้องกันภาวะเวียนหัวบ้านหมุน เมื่อพยายามจะล้มตัวลงนอนลงไปจนสุดเนี่ยค่ะ ก็เป็นอาการที่ค่อนข้างจะจำเพาะต่อภาวะโรคนี้เลยค่ะ สำหรับวิธีการวินิจฉัยและรักษาภาวะนี้นะคะ ก็สามารถทำได้โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหูคอจมูกค่ะ จะมีการตรวจประเมินว่าตะกอนหินปูนเนี่ยหลุดในบริเวณไหนของหูชั้นใน ด้านหูซ้ายก็จะสามารถที่จะมีตำแหน่งที่จะหลุดเคลื่อนที่ได้ 3 ตำแหน่งนะคะ หูขวาก็เหมือนกันอีก 3 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำการตรวจประเมินก็จะมีการจับศีรษะผู้ป่วยลุกนั่งตะแคงซ้ายตะแคงขวาเพื่อที่จะทำการตรวจเช็คว่ามีหินปูนเนี่ยหลุดที่ตำแหน่งไหนนะคะ โดยเมื่อผู้ป่วยเนี่ยมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุน เราก็จะสามารถสังเกตได้จากลูกตาที่ขยับเคลื่อนที่ไปด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะทวนเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกาหรือลูกตาขยับไปด้านซ้ายหรือด้านขวา ซึ่งจุดนี้เนี่ยทำให้เราช่วยประเมินได้ว่าหินปูนเนี่ยหลุดที่ตำแหน่งไหน เมื่อแพทย์ทำการประเมินแล้วนะคะ ว่ามีหินปูนหลุดที่ตำแหน่งไหนเนี่ยก็สามารถที่จะจัดระเบียบหินปูนให้กลับเข้าที่เดิมได้ผ่านทางการทำกายภาพบำบัดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับข้อควรระวังนะคะ ในผู้สูงอายุที่ไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยตกอยู่ในภาวะมีโรคตะกอนในหูชั้นในเคลื่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือระวังในเรื่องของศีรษะกระแทก หูกระแทก หรือว่าการพลัดตกหกล้มต่างๆนะคะ เพราะว่าเมื่อมีการถูกกระแทกแรงๆเนี่ยก็อาจจะทำให้หินปูนเคลื่อนออกมาจากที่ได้ แล้วก็ถ้าเกิดผู้สูงอายุท่านไหนเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะตัวเองมีอาการเหล่านี้หรือเปล่า ก็อย่านิ่งนอนใจนะคะ ควรที่จะรีบมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะได้ทำการวินิจฉัย แล้วก็ทำการรักษากันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่ก็คือเมื่อผู้สูงอายุหลายท่านมีอาการวิงเวียนศีรษะ ก็จะคิดว่าเราทำการพักผ่อนอยู่ที่บ้านดูก่อนก็ได้ยังไม่มาโรงพยาบาล ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้ว่าผู้สูงอายุหลายท่านเมื่อพยายามจะลุกจากเตียง กลายเป็นตกเตียง หรือหกล้ม ศีรษะฟาด กระดูกหักเนี่ยค่ะ ก็อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีอาการเริ่มทรงตัวไม่ได้มีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเยอะเนี่ยก็ควรที่จะมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ เพื่อที่จะมีแพทย์ที่เป็นเฉพาะทางด้านหูคอจมูกเนี่ยทำการตรวจประเมินค่ะ
อาการเวียนหัวเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เกิดขึ้นได้กับคนทุกวัย แต่ก็ไม่ควรมองข้าม เพราะอาจมีสาเหตุจากโรคหรือภาวะอื่นๆ แอบแฝงอยู่ ดังนั้นจึงต้องหมั่นสังเกต หากมีอาการตามที่แพทย์ได้กล่าวไปข้างต้น ควรมาปรึกษา เพื่อทำการวินิจฉัยและรักษาโดยทันทีครับ